เรียบร้อยแล้วครับผม อ่อมหมูพี่น้อง อยู่นี่บ่มีบักแตงแบบบ้านเฮาเด้อพี่น้องมีแตงญี่ปุ่นแต่ว่าเขาปลูกอยู่นี่นะพี่น้อง แตงอินเดียหรือแตงญี่ปุ่นอหย่างสักอย่างนั่นแหละ แตงมันบ่ลายนะครับ เปลือกเขียวๆพี่น้องปอกเปลือกออกนะครับแต่ว่ากระเสียบอยู่พี่น้อง ผู้เบาเต็ดเป็นทอดตับหวานไก่พี่น้องทอดยามันใหม่พี่น้องทอดหวานๆหดๆทอดแค่พร้อมหดๆจังหน่อยพี่น้องครับกินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อติดตามกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนต่างแดนนะครับผม กับเมนูบ้านๆอยู่ในต่างแดนพี่น้องเอามาครับผม ลอง ให้มันเจ็ดนำเลย ครับ ออมแบบอีสานใต้พี่น้องออมใส่มะฮุง มะฮุงนี่ใส่ออมแบบบ้านผมนี่เขา เฮ็ดแบบบักฮุงตำนะครับเขาบ่เฮ็ดเป็นต้นโคโลกิเลพี่น้อง มันยังเขาน้ำเขาเนื้อใส่ข้าวคั่วถ้ามีผักกระแยงใส่ผักกระแยงเด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บนะครับผมเขาฮ้อนๆพี่น้องโอ้ยหมดเท่านั้นพี่น้อง นะครับ ถือกล่องกินที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อตำแตงพี่น้อง ตั้งกล้องก็สิบ่เลยเป็นแกงพี่น้องเนาะถือ มือถือกินพี่น้อง น่ะ ตับไก่พี่น้องโอ้ย นี่แหละทอดหวานๆเนี่ยมันยังได้อรรถรส ทอดแห้งบ่แซ่บเด้อพี่น้องมันใหม่มันขมมันแข็งมันบ่แต่ ทอดหวานเกินทอดหวาน เกินทอดหวานตับไก่ น้องมาทอดกันครับผม ห่อนเลยเด้อ กรอบกรอบ หวานจ่อยเลยตับไก่นะ ครับ โปะตับไก่ลงไปพี่น้องเอ้ยมาตอนพี่น้อง สุดยอด ใจคำตาเหลือกเลยพี่น้อง หอมผักชีลาวบ้านเฮาเด้อพี่น้อง หอมผักชีลาว หอมข้าวคั่ว ไม่มีแต่ผักกะแยง มันเท่าเต็ม ตัวน้ำเท่านั้น น้ำตัวแซ่บ ขอบคุณ FC ที่ <coughs> แนะนำการทำคลิปนะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ก็บางเทื่อก็ <laughs> ลืมเว้าลืมหยังพี่น้อง แต่ว่าห้องส่วนรวมพี่น้องเนาะ ก็สิพยายามพัฒนาไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ก็ใส่กล้องรุ่นปู่รุ่นโบราณถ่ายทำพี่น้อง เดี๋ยวมีเงินซื้อกล้องใหม่นะครับผม ผู้บ่าวหนองบัวบ่อยู่นะพี่น้องนะ ผู้บ่าวหนองบัวเพิ่นไปอยู่ไอ้อาบูดาบีนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็อยู่คนละกะกัน เดินมาก็แยกย้ายกันไปพี่น้อง คนละประเทศ คนละโซน คนละจังหวัดนะครับ ห้องที่ผมอยู่นี่คือเพื่อเป็นจุดศูนย์กลางนะครับผม บ่ทันแยกย้ายกันไปนะครับผม อีกหน่อยประมาณกลางเดือนหน้าก็แยกย้ายกันไปอยู่คนละหม่องนะครับผม เชฟมุกดาหารก็ไปอยู่โอมาน ผู้บ่าวหนองบัวไปอยู่ไอ้อาบูดาบีนะครับ บ่าวเต็ดเพิ่นก็อยู่กลางเว็นนำกัน เฮียเหมยก็อยู่กลางเว็นแน่ กลางคืนแน่นะครับผม มาพี่น้องมา ครับ
ไหน สงสัย พวง พวงแล้ว บอกเปียมาแล้ว
ปลาดุนเท่เลย แต่ปูด ทอดซ้ำนี่กำลังหวานเต็ม
หวาน
หวานแซ่บ บางคนทอดแห้งบ่แซ่บ ครับผม แซ่บ แซ่บๆ กันพี่น้องเด้อ เขาอีเต็ด
อ๋อ
ก็ครับ เฮ้ย บ่าวเต็ดอิ่มแล้วครับ ทอดตับไก่แซ่บอีหลีนะพี่น้องนะ น้องนะ ครับ ตับหวานไก่ น้ำตำแตงราดยังไงพี่น้อง แซ่บ อือหือ อืม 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 คลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้ก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจผมให้คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม ขอบคุณคนที่สมัคร พี่น้อง FC สมัครรายเดือนนะครับแต่กด Super Thanks ให้ผมนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผม ถ้าผมมีพี่น้อง FC มาสนับสนุนผมก็อยู่บ่ได้นะครับผม ว่าสมมตินี่มีทั้ง TikTok มีทั้ง Facebook นะครับ ยอดวิวก็ตกนะครับผมก็อยู่ได้ย้อนพี่น้อง FC ที่ฮักผมอีหลีนะครับผมสมัครรายเดือนนะครับผมสมัครรายเดือนแล้วกด Super Thanks ให้ผมนะครับผม เอาละครับผม ไปสักก่อนพี่น้อง หลับฝันดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับผม